อย่างเงี้ยแบบ ทุกครั้งบทตนออกมาเลยอย่างเงี้ย
โอเค วันนี้เป็นอะไรเจฟฟี่วันนี้อยู่กับเทคนิคขั้นเทพ
กับ
เจฟฟี่
พี่เดียเลย
โอ้ย วันนี้ก็เป็นเทคนิคขั้นเทพครับ deck Blaster นั่นเอง
เอ้ยเป็นตด
<laughs> โอเค
เฮียเอาลูกอมมานี่ดิ
วันนี้ก็เป็นเทคนิคของ deck Blaster Blade นั่นเอง เป็นยังไง มาเริ่มแบบไม่ต้องรีรอเลยว่ะมา ก็ตึ๊ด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 เกียร์สองตัวนี้ โอเคไหมแล้วก็ข้างสิ่งที่ต้องมีก็คือ
โอเค
เชนี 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 แล้วก็ dam ก็สักประมาณสักนี่ dam สาม dam มาอันนี้เป็นสาม dam เล่นได้นะพร้อมไหมเจ็บ <laughs> วิธีเล่นนะก็คือไอ้เหี้ยนี้ส้นตีนนี้ตีแปะคว่ำอันนี้เข้าโซไป
ใช่เหรอ
combo ง่ายมาก
ไม่ใช่ข้างนี้ก่อนนะ
เอาข้างนี้ก่อนก็ได้เพราะมันเหมือนกันไงยังไงก็ได้คืนคอร์สอยู่ดี
ข้างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็นี่ไง ตีมึงคว่ำไปก่อนดิ ยังไงมันก็คืนคอร์สอยู่ดี เข้าโซไปก็คืนคอร์สนี่ไง
อ๋อ อืม
คืนคอร์สอยู่ดี
ก็ตี
ก็อันนี้มันจะ12 12คู่เลย ก็อันนี้ตีก็ได้
นี่ถ้าเขายืนเกตหนึ่งนี่คือ
แหกเลย
แม่งแหกแตกเลย
ตีแล้ว
แตกแบบแม่งไรเกตสามเลย
ก็ตีพอตีเสร็จได้ป่ะ
ได้ได้เป็น
<laughs>
ได้เป็นที่เขา trigger ว่ะห
เออ ก็คีย์แวนพอข้างไง
รือว่า stand trigger ว่ะ
งัดใช่ มันจะงัดอย่างนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็17 van ประมาณนี้ อันนี้ก็จะตี12ถ้าเกิดว่าถ้าได้ trig โยนฝั่งนี้ก็ได้ มันก็ลุกฝั่งที่มี trig อ่ะ
เอาเหมือนกันอะแล้วก็จับลุก
เออ ก็เหมือนกันลุกฝั่งมี trig เออ
ตีตายเลย
ใช่ ต่อไปจะเป็น combo ของสิ่งนี้เลย ก็เหมือนเดิม ไอ้เหี้ย ไม่มีอะไรเลย ก็เล่นปกติเหมือนเดิม
ก็แค่ไม่ใช่ริวสองข้างเป็นบาร์เบดข้างหนึ่งว่ะ
ใช่ก็
อืม
บาเบดนี่ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่
อืม
แล้วก็อะไรกันตัวบูทสักตัว
อืมเนี่ยลุกสองรอบ
เออ โอเค ลุกสองรอบ อ่ะ อย่างนี้ อาจจะยืนสีแดม
หรือว่าจะเป็น แบบนี้ไปเลยก็ได้อ่ะ
ใช่แต่เทคฐานกดเอานี้ขึ้นมา
อืมทิ้ง
ทิ้ง แล้วก็กดเทคแกนสล็อต3,000ได้ แล้วก็เปิดตีปุ๊บเราได้หงายแดมด้วย
แบบนี้ปึ๊ก
แล้วก็
นี่ก็มีบาร์ละ
มีสองบาร์ก็ใช้สองตัว ก็เอาแวนตีเอาบัตเบดได้แล้วแต่ตีไป
แวน แวนตี
ได้ปะ
คิ เอาบาร์เบดสักข้างหนึ่งข้างไหน
ข้างนี้ดีกว่าข้างนี้
อ่า โอ้ย
ขี้อุ้ย
คิ
ข้างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย ข้างนี้ แล้วก็ตัวนี้ยังได้ไง
ตี
ตี ได้ดิ
ได้ละได้ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แต่ไม่วะเรางัดสิ่งนี้วะเฮ้ย
อ่า
เผานี่วะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นยังไงวะ แล้วก็อันนี้ว่ะ
แวน
แวนไป17ขอหมื่นต่อไป
คว่ำ
ไม่ใช่เอาตัวนี้ตีไม่ต้องบูท22
เอาอันนี้ก่อนนี่ก่อน คว่ำ
มันตีเท่าไหร่นะ12ใช่ไหม
อืม
12 22 ได้สามทิก
ได้ทิกแวนได้แวนสามทิกได้นี้สองได้ห้าทิก
เนี่ยทิกว่ะโคตรแรงเลยก็ตีนะแล้วก็กลับก็ตีเพื่อนแตกจบ
อ่ะ แตก
แล้วก็วิธีเล่นง่ายๆนะ
อืม
บัตเตอร์เบดวิธีเล่นง่ายๆก็คือไม่ต้องคิดมากเลย หนึ่งรอบไตแรก ไตสอง
ได้สอง
ไตสาม
ได้สาม
เอามา
ได้สี่
ไล่สี่แค่นี้ก็ได้นะ แค่นี้เลย
ได้หนึ่งได้สองได้สามได้สี่
ไตหนึ่งไตสองไตสามไตสาม ไล่ปิด
ได้ผิด
โอเค แต่ว่ากูเล่นจริง ไตสี่รอบ
ได้ผิด
<laughs> ก็เป็นไงบ้างครับ combo บัตเตอร์เป็นไงเจฟฟี่ combo เก่าๆ
ก็คือถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ก็สู้ใครไม่ได้
จริงถ้า combo ต้นเกมเกรดสองขึ้นไม่ได้ก็สู้ใครไม่ได้นะ
เพราะมือก็ไม่มี
ใช่
มือจะมามีตอนสี่ได้ทุกรอบนี่แหละ
ใช่ ได้ไม่ trig หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ามีสิ่งนี้ตอนเราเล่นตอนเราอยากจะได้ขี้หมาแล้วก็เล่นสิ่งนี้คอไอ้นี่
อ่า คอเป็นดอยัสโซ ยัด
<laughs> ยัดหลังก็คอยตัวนี้สิวะก็คออย่างนี้ก็ได้แล้วก็บวก3,000ด้วยตีได้ด้วย ก็เป็นไงบ้างสำหรับบัตเตอร์ที่เอามาให้วันนี้เป็นไง combo แบบควายๆอร่อยเท่ไหม
อร่อย เท่อร่อย
โอเคก็เป็นไงบ้างนะสำหรับกูจะพูดวนน้ำเชี่ยอะไรก็จากลานี่ดีกว่าไปแล้ว
บ๊ายบาย